รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะ วันนี้นะคะเอพาทุกท่านค่ะ มาเที่ยวฟาร์มกัญชาเลย ต้องบอกว่าเป็นฟาร์มกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นั่นก็คือวิสาหกิจชุมชน รักจังฟาร์มค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา และวันนี้นะคะต้องบอกว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ เป็นโรงเรือนในการเพาะปลูกกัญชาทางการแพทย์แบบครบวงจรค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่การเพาะเมล็ดนะคะ มีการปลูกจนเขาเติบโตแล้วก็เก็บเกี่ยวดอก และที่ต้องบอกว่ามาอยู่ในโรงเรือนแบบนี้นะคะ เพราะเทคโนโลยีในการปลูกกัญชา จะว่ายากก็ยาก จะว่าไม่ยากก็ต้องไปปรึกษากับผู้ที่เป็นเจ้าของฟาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจอมสุดานิรันดรนะคะปัจจุบันทำงานอยู่ที่ วิสาหกิจชุมชนรักจังฟาร์มนะคะ ก็แต่ก่อนเนี่ยเราปลูกเมลอนมาก่อน แล้วก็จนเรามีทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูป แล้วก็ในส่วนของเมลอนเอง ก็เป็นที่ขายดีจนถึงต้องมีการจับจองเข้ามา แต่ว่าตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนค่ะ เป็นปลูกกัญชาแทน แล้วก็เพื่อที่จะไปใช้ในการแพทย์ส่งให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ แล้วก็กำลังจะทำสัญญาร่วมกับ องค์การเภสัชกรรม เพื่อที่จะผลิตยาที่มีค่า CBD สูงต่อไปค่ะ กัญชาที่นี่เป็นสายพันธุ์ Charlotte Angel ค่ะนำเข้าเมล็ดจากบริษัทDutch Passion ที่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็นำเข้าผ่านโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วก็นำมาทำการเพาะจากเมล็ดด้วย กัญชา Charlotte Angel ของเราเนี่ยเราส่งในผลผลิตของดอกแห้งที่ trim แล้วตากแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่งให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจะเอาไปใช้การรักษาโรคพาร์กินสัน ซึ่งเป็น CBD THC 1:1 ค่ะ ส่วนตอนนี้หลังจากที่เราได้ส่งดอกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลผลิตที่กฎหมายเพิ่งเปิดออกมา เป็นพวกใบเองลำต้นเองหรือรากเองที่สามารถนำไปแปรรูปได้ แล้วก็เพื่อที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนั้นออกมา มีชาแล้วก็มีชาเย็นชาร้อนมีน้ำมันที่ทาหรือไม่จะเป็นคุกกี้เองหรือตอนนี้กำลังคิดถึงเรื่องขนมอยู่ก็กำลังคิดว่าถ้าเอาไปแปรรูปได้แล้วก็ส่งผลดีเนี่ยคือเหมือนกินบำรุงสุขภาพได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทางเราก็ยินดีพร้อม <laughs> ที่จะวันหนึ่งในอนาคตถ้ากฎหมายเปิดเมื่อไหร่ก็เตรียมออกเมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกก่อนว่าใน กัญชาเนี่ยมีสารเยอะมากมันจะมีสารที่พวกหนูทำกันเยอะๆก็คือเป็น CBD เด่น แต่ในส่วนของสารอีกตัวอื่นเองเนี่ยที่ทุกคนชอบเข้าใจผิดกันเขาเรียกว่าสาร THC สารนี้จะเป็นสารมึนเมาแต่ก็มีฤทธิ์ในการรักษาโรคเช่นกันไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น CBD เท่านั้นถึงจะรักษาโรคได้หรือ THC เท่านั้นถึงจะรักษาโรคได้แต่แค่ THC เนี่ยจะส่งผลให้เรามึนเมาหน่อยเขาจะไปรักษาต่อคนไข้ที่แบบรักษาคีโมเองหรือมะเร็งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ CBD อาจจะเป็นช่วยในเรื่องการผ่อนคลายที่หนูใช้นะคะก็คือจะใช้ในการผ่อนคลายหลับจะหลับลึกขึ้นจะช่วยในการหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 25 ใช้หรือผู้ที่มีโรคของในส่วนของโรคหัวใจโรคลิ่มเลือดหรือแพ้มีกำลังตั้งครรภ์อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็มันจะเป็นความเสี่ยงแล้วก็บริโภคต่อวันเนี่ยในตามหลักของอย.เองเขาก็กำหนดนะคะเขาคือเขาไม่ได้กำหนดออกมาเป็นรูปแบบของกฎหมายแต่เขาแค่บอกว่าอย่าบริโภคเกินเท่านี้เพราะว่ามันจะส่งผลอันตราย
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาเที่ยวฟาร์มกัญชาของน้องกันพลูหน่อยนะคะ
<laughs> เต็มใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
เห็นบอกว่าปลูกมาตอนนี้ประมาณปีครึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง เห็นบอกว่าเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ผล เก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะคือด้วยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก็เคยพังมาเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็คือมันไม่ได้พังหรอกค่ะแต่แค่ผลผลิตไม่ตรงตามจำนวนที่เราวางเอาไว้แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะเพิ่งส่งได้เกือบ100
อืม
โล
อ๋อก็คือได้ตามเป้าหมายแล้ว
ค่ะ ได้ตามเป้าหมายแล้วค่ะตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ยกัญชาเนี่ยเขาสูงกว่านี้ไหมคะ
คือถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ค่ะเขาจะเป็นลักษณะ ตุมๆ เตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นต้นพันธุ์นี้นะคะแต่ถ้าเป็นพันธุ์ไทยเนี่ยก็คือจะสูงโดดเลย4
อือฮึ
เมตร ค่ะแต่ของเราจะเป็นป้อมๆเตี้ยๆไม่เกิน2
อ๋อ
เมตรเมตร50อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะและอย่างเนี้ยก็เท่ากับว่าเป็นดอกเป็นใบที่พร้อมจะไปทำดอกหรือยัง
อีก4 วันค่ะ
อ๋ออีก4 วัน
เราจะเริ่มเปลี่ยนการให้ไฟ
อันนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมที่จะทำให้เกิดดอก และถามว่าระยะเวลาในการทำให้เขามีดอกจากดอกจนสมบูรณ์พร้อมเก็บเกี่ยวคือประมาณกี่เดือน
2-3 เดือนค่ะ ส่วนในการทำดอกเนี่ยมันคือความจริงแล้วเนี่ยเขาสุกประมาณ3เดือน กว่าเขาจะสุกออกมาแบบเต็มที่ของเขาค่า CBD เขาสูงสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นในช่วงประมาณ3เดือนแต่คราวนี้มันก็จะมีผลว่าเราต้องเก็บก่อนอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะ2เดือนเกือบ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
แล้วหลังจากนั้นเราเอาช่อดอกไปอบแห้งด้วยวิธีไหนคะ
เข้าห้องตากค่ะเป็นเข้าห้องตากแห้งก็คือเป็นห้องแอร์ล้วนมีพัดลม6ตัวแล้วก็คุมความชื้น
ใช้เวลาในการตากในห้องแอร์ประมาณ
ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะ
อาทิตย์2 อาทิตย์
นี่คือพลังงานที่ต้องใช้ในการเพาะกัญชาทางการแพทย์นะคะเพราะได้สัมภาษณ์ถามแล้วบอกว่าถ้าเราไปตากหรืออบแห้งด้วยความร้อนอะไรจะเกิดขึ้น
แบบผิดนะคะคนบางคนก็ตากผิดไปตากพัดลมหรือไปตากอะไรผิดๆมันดอกมันจะเละอะค่ะมันก็เหมือนจะมันกระจายแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้คุณภาพตาม
อ่าฮะ กระจาย
เป็นคุณภาพที่โรงพยาบาลต้องการนะคะเพราะโรงพยาบาลเขาดูความชื้นดอกด้วยดูเยอะอ่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะปลูกกัญชาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าคุณมีความรู้ก็สามารถที่จะปลูกได้นะคะอีกหนึ่งอย่างเดินดูในโรงเรือนคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่เอสงสัยมากๆเลยก็นี่ค่ะ
ช่วงหน้าเราไปดูกันว่าเกษตรกรท่านนี้กำลังทำอะไร และรักจังฟาร์ม แปรรูปกัญชาเป็นอะไรได้บ้าง อีกสักครู่ โง่เฮงไม่ดี ชีวิตมักพบกับอุปสรรค
ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีชีวิตที่เรียกว่าผุพังพินาศ
โง่เฮงไม่ดี ส่งผลให้อารมณ์ร้อน
เวลาไปไหนมาไหนจะเสียเวลาการเขียนคิ้วมากเลยอะแล้วดูแล้วคิ้วตัวเองก็แบบว่ามันไม่รับกับใบหน้าตัวเองด้วย
จะดีแค่ไหนถ้าคุณตื่นมาแล้ว โดยไม่ต้องเสียเวลาเขียนคิ้วให้อารมณ์เสีย เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า ปรับทรงคิ้วถูกหลักโงเห้งกับอาจารย์เอ
หลังจากที่มีการปรับเสริมดวงชะตาโงเห้งบนใบหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการสักคิ้วงานงอกเข้ามามากทีเดียวค่ะ
จากเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดก็ไม่หงุดหงิดธุรกิจรู้สึกว่าคนก็เข้าเยอะเปลี่ยนชีวิตจริงๆ
เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองที่ 1 2 3 สวยรวยเฮง โทร 02-113-1388
ปีฉลูถ้าอยากให้ฉลุยนะคะมาบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอียะที่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะโชคลาภจะฉลุยตลอดทั้งปีเห็นเบอร์แล้วโทรสอบถามได้เลยนะคะเอมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยตอนนี้ค่ะ
เมกะลับ plus คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด 120 แคปซูล ราคาปกติ 6,000 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุก แถม 2 กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุด 6 กระปุก จากราคาปกติ 12,000 บาท ลดเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้น รับไปถึง 6 กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ 02-113-1388 02-113-1388